ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อปานิสลาปากกทอง
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ก็คือ ปัญหาการเงินการงาน
การเงินการงานติดขัดมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้ว ปัญหาที่สองคือ
สุขภาพ
สุขภาพเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นภูมิแพ้ค่ะ
ภูมิแพ้
ค่ะ
เป็นมากี่ปี
เพิ่งเริ่มเป็นประมาณปีหนึ่ง
เพิ่งมาเป็นปีเดียวเป็นแล้วมันทุรนทุรายหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ค่ะแต่ว่าได้กลิ่นแบบพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเพราะหนูต้องทำงานตรงนี้ด้วยไงต้องทอดของขายไง
กินน้ำมันจะไม่ได้เลย จะมีการ เขาเรียกอะไรวะเหมือนกับ
พอได้กลิ่นแล้วมัน
แอนตี้ออกมาจากข้างในเหรอ
ใช่
พร้อมไอพร้อมอ้วก
ใช่
อ้าวสองอย่างนี้มีที่มีปัญหาอย่างอื่นไม่มีใช่ไหม
ก็ไม่มี
ครอบครัวโอเค
โอเค
อ้าว ไปทำอะไรมามั่ง
ทำแท้งสองครั้ง
ใช่ ทำแท้งของตนเองสองคน
ของตัวเองสองครั้งค่ะ
แล้วมีพาไปใครไปเปล่า
มีเพื่อนพาเพื่อนไปครั้งหนึ่ง
พาเพื่อนไปอีกหนึ่งครั้งเป็นสาม
ค่ะ ค่ะ
มีกุมารอะไรเปล่า
มีกุมารของพ่อหนู
อีกสององค์เป็น
ค่ะ
ห้าแล้วดวงวิญญาณ เพียงว่าไปเข้าสวดพานยักษ์มาเหรอกี่ครั้ง
ค่ะ ครั้งเดียว
ครั้งเดียวท่านเทวดา สุขภาพไม่ดีการงานการเงินติดขัดเกี่ยวกับเด็กและการเข้าสวดพานยักษ์หรือเปล่า
ท่านเอ๋ยส่วนพันยักษ์นั่นแหละหนออยากจะเตือนมนุษย์กันแหละพอ ระวังตัวหนอแหละท่านแล อันส่วนพันยักษ์ท่านเอ๋ยใครเข้าไปเลยนั่นแหละหนออาจจะมีดีและไม่ดีนั่นแหละพอเขาเรียกผีออกหนอแหละท่านแล อันผีนั้นโดนทิ่มแทงด้วยคาถาด้วยบทสวดคาถานั่นแหละหนอก็ร้อนรนอยู่ในตัวกันแหละพอวิ่งชนผู้คนหนอแหละท่านแล
อ้าวณเวลานี้พานยักษ์แก้ไขอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ท่านเอ๋ยถ้าไปมาแล้วท่านอย่าลืมการรักษาศีลนั่นแหละหนออย่าลืมการสวดมนต์กันละพอภาวนาให้ตัวหนอมีพลังกันนั่นแหละ
เพราะนั้นการเข้าสวดพันยักษ์วิธีแก้ก็คือรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ทางปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ตลอดชีวิตอ้าวทีนี้ก็มีเด็กแท้งสองคนพาเพื่อนไปอีกหนึ่งคนเป็นสามกุมารอีกสองอยู่ห้า ดวงวิญญาณต้องใช้เวลาเท่าไหร่
มีเด็ก3 คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เห็นเป็นเช่นนั้นนั่นแหละหนอมีกุมารอีก2ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เห็นเป็นเช่นนั้นหนาอีกนั่นแหละ
ถูกต้องต้องทำอะไรบ้าง
จะให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่เลย
ส่งกันให้ไปเกิดนั่นแหละหนอรักษาศีลได้ไหมเล่าพอ
รัก
ส่งให้เด็กนั่นหนอไปเกิดใหม่เกิด
ษาได้เลยไม่มีปัญหาต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน
เด็ก3 คนใช่ไหมเล่าแล
ใช่แล้ว
45 วันแท้นั่นแหละหนอทำได้ไหมเล่าเอ่ย
เฉพาะเด็ก45วัน
กุมารอีก2ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อีก20 วันนั่นเอ่ย
65 วันไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
เมื่อไหร่
เริ่มกุมภา
กุมภาวันที่เท่าไหร่
ไม่เกินวันที่10
ไม่เกิน10 กุมภาจะมาทำให้เด็กแล้ว
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ยรู้ไหมเลยเล่านะเด็กชายหรือหญิงกันเล่าครา
รู้ไหมว่าเป็นลูกเคยเป็นเด็กหรือเป็นชายเป็นหญิง
คนแรกเป็นผู้ชาย
มั่นใจว่าเป็นชายกี่คนสองเลยเหรอ
คนเดียว
คนเดียวที่มั่นใจนอกนั้นไม่มั่นใจเลย
แต่คนที่สองไม่รู้เพราะว่ายัง เล็กมากคนแรก
ครับหลวงตา
ชายกี่คน
ชายคนเดียวหลวงตา หนูเป็นลูกเขาชายคนเดียวแต่กูมาในอีสองไงหลวงตา
ชายคน เพราะนั้นรวมกุมารด้วยก็เป็นสามชาย
เป็นชายสามหญิงสองไงหลวงตา
รวมกุมารก็เป็นสามชาย
ใช่ครับ เอาเป็นผู้หญิงอีกสองไงหลวงตา
หญิงหนึ่งคนหญิงสองเหรอ
ใช่
หญิงสองอ้าว ห้าคน ชายสามหญิงสอง อ้าว
ถ้าไม่ถูกเหรอ
ถูกละ
ก็ได้ถามหญิงสองไงพี่งงอะไรอ่ะ
ห้าคนห้าคนห้าคน ห้าดวงวิญญาณ
ผมว่า
กินชื่ออะไรบ้างบอกมา
ฮะ
ชื่
กินหรือชื่อ
อก่อน
อ๋อชื่อเหรอครับหลวงตาชื่อกขอคองงอก็ได้แม่จะได้ไม่งง
ใช่แล้ว ลูกกอลูกขอ
แล้วกรณีที่แม่เคยตั้งให้ล่ะคะไม่ได้เหรอ
เอาบ่าแม่ตั้งให้
ไม่เอาไปเกิดไม่ได้
อ้าวเหรออ๋อจะได้รู้เนาะ
ชื่อนั้นไม่
แม่ไม่มีสิทธิ์ตั้งหรอก
อ๋อเหรอ
เหมือนที่ปู่ตั้งให้และหนูไปเกิดใหม่ก็มีชื่อใหม่แม่รู้หรือเปล่าอันนี้คือชื่อที่อยู่ช่วงที่หนู
เทวดา
เหรอ
จะเอาบุญกับแม่
อย่าทะเลาะกันเลย
อธิบา
ไม่ได้ทะเลาะ
ยแม่ไม่รู้เรื่อง
แม่ไม่
ก็รู้แล
จะตายแล้วแม่รอแล้วกันจะตาย
้ว เป็นว่า ถ้าจะ อุทิศผลบุญกรวดน้ำลูกกอลูกขอลูกคอลูกงอลูกจอตามนี้
จ้า
จะได้เป็น
ขอกองงานจะออกนะแม่
ส่ง ไปรษณีย์จะได้ถูกตัว
ครับ
ตามนี้กินอะไรบ้างบอกมา
ถ้าหนูไปเกิดเป็นคนนะแม่หนูตั้งชื่อลูกกอนี่หนูไม่เอานะไอ้กอไอ้ขอ
เดี๋ยวไปได้แม่ใหม่เดี๋ยวเขาแต่งเองสวยงามดีเยี่ยม
ส่วนมากหนูจะตั้งมา ใช่ หนูก็จะชื่อให้หนูอภิชาติ
โอเคโอเค
สุชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติดีไหม ชาติก็ได้
เอางี้เอาไปไว้พ่อไปเจอพ่อใหม่แม่ใหม่แล้วกัน
ได้หนูอธิบายให้หลวงตาฟัง
ตอนนี้เอาเฉพาะรับบุญไปก่อนจะได้รับถูกตัวถูกต้อง
ครับหนูอธิบายหลวงตาฟังว่าถ้าหนูไปเกิดใหม่หนูก็ได้ชื่อใหม่
ชื่อใหม่พ่อแม่เธอตั้งอะไรก็ไม่รู้
ได้ครับ ที่ไม่รู้แต่หนูสมมติ
ถ้าอยากได้ก็อยากได้มีชาติ
ครับ
ตามนี้
อภิชาตินะอย่างพ่อเลยนะหลวงตานะ อภิชาติ
เรื่องอนาคตเอาผ่านแล้วว่ายังไม่รู้เลย
หลวงตา หายแล้วแม่นะ
ตั้งใจ กินอะไรบอกมา
ตาแบบไม่เชียร์กันเองเลยอ่ะ
ไม่พูดให้รู้สึกว่าจะต้องฮึกเหิม
อ๋อแม่รู้เหิมนะ
เข้าใจป่ะ
นอนหลับทับฉี่นั้นไม่ได้นะแม่
นอนหลับทับเสื่อนั่นแหละ
ได้
ไม่ต้องไปไหนเลย
ครับหลวงตาหลวงตา
อ้าว
ครับ
กินอะไรบอกไป
กินข้าวหลวงตา
บอกมา
หนูกินง่ายนะก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับข้าวก็ได้หลวงตาข้าวเหนียวส้มตำก็ได้ไก่ย่างก็ได้ครับ
ชอบเหมือนแม่เลย
จดทันนะเปล่าคนจด ไม่ได้กินแน่เลย
ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ข้าวเหนียวส้มตำก็ได้นะหลวงตาเห็นไหมกินได้หมดเลย
ทำไม ลูกแม่จะสัตว์เลย
ได้
อ้าว
ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำแล้วก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะ
ใช่เลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไก่ย่างไง
สิ่งที่หนูชอบกินทั้งนั้นเลย
แม่
ไก่ย่างก่อนเลยค่ะ
ไก่ย่างเขากินกับส้มต
ค่ะได้ค่ะ
โอเค
ำแม่หนูชอบมาตำซั่วเห็นไหม
ส่งไว้เลยค่ะ ส่งไว้ โอเค
ตำสั่ว
ซั่วเอามือจกจกจกนะ
ได้ค่ะ
ส้มตำเหรอ
ก็แล้วน้ำลายไหลแม่
น้ำลายไหล อย่าเพิ่งเวอร์อย่าเพิ่งเวอร์
กินผักให้เยอะแม่นะ
อย่าเพิ่งออกอาการ
นั่งไปกินไปหลวงตาอู้ขี้มูกขี้อุ้ยตาไหล
ใช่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 
อย่าเพิ่งออกอาการ
มันแทงไหม
ใช่ใช่ใช่
กินเผ็ดไหม
อะไร
ใช่ใช่สั่งไว้แล้ว
น้ำหนม โชห่วยข้างบ้านใกล้บ้านไปซื้อเอา
ได้ครับ
โอเคเสื้อผ้าบอกไป
เสื้อผ้าเหรอเอาง่ายๆแม่ชุดเด็กฟุตบอลชุดยืดน่ะ
เอาเด็ก 5ชุด
ชุดหญิงผู้ชายอ่ะใส่เหมือนกันได้เลยครับ
ชายหญิงเหมือนกัน โอเค ชุดกีฬาฟุตบอล5ชุด
ขอลูกบอลแม่จะ2 ลูกหน่อยนะ
ลูกบอล2ลูก
ครับ
ได้โอเคปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ไปป้าหมอตั้ง20 ตัวปลาไหล20 ตัวพอแล้วหลวงตา
โอเคหมอ20ไหล
ครับ
20สังฆทาน
เพราะว่าหอยขมแม่ยังกินอยู่นะไม่ต้องปล่อยแล้วนะแม่นะ
ไม่รู้ที่
สังฆทานกี่ชุด2ชุด
ฮะพูดถึงหอยอยู่
หอยอีกเหรอ
แม่กินหอยอยู่เลยไม่ปล่อยหอยอย่าบอกแม่ไม่ปล่อยหอย
ก็2อย่างแล้วไงหมอ10หมอ20ไหล20ไง
ครับ
จบ
ครับ
ไปถึงสังฆทานแล้วตอนนี้
สังฆทานนะครับ
ใช่แล้ว
สังฆทานเอา3 ชุดก็พอหลวงตา
3ชุด
แม่นะแม่นะ
ไหวไม่ไหว
นี่เอาชุดใหญ่เลยนะแม่นะ
ไหวไม่ไหว
ไหว
เอาไหว
ถ้าไม่ไหวจะขึ้น5 ชุดเลย ถ้าไหวก็ไม่เป็นไรถ้าบอกว่าไม่ไหวจะ5 ชุดเลยนะหลวงตา
โอเค3ชุด
ครับ
ตกลงกันได้
ครับ
ทุกอย่างเรียบร้อย
ครับ
10 กุมภาเจอหน้ากันบ๊ายบาย
ครับแม่ก็ตั้งใจนะแม่นะ
ใช่ตั้งใจลูกจะได้ไปเกิดชีวิตจะได้ดีขึ้น
ลูกจะได้ไปเกิดนะ ได้แม่จะได้ดีขึ้นสิ่งจะหวังอะไรจะได้สมตามใจนะหลวงตานะ
โอเคไปช่วยกันลุ้นตามเชียร์กันไป
แต่ไม่ต้องเรียกหนูไปเกิดในตระกูลแม่นะ ไม่เอา
โอเคโอเคไปเปิดตะเกิดไปเกิดตระกูลดีๆที่มีความสุข
ครับ
ไปได้
ครับ
บ๊ายบาย
ได้หลวงตาครับ ไปนะครับหลวงตา
จบ